เราจะก้าวข้ามความท้าทายได้อย่างไร วันนี้เดี๋ยวครูตอบให้นะคะ เราเป็นมนุษย์ มนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสังคม การที่เราไปเจอผู้คนในสังคม แน่นอนย่อมมีเรื่องราวที่ถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้าง เรื่องราวที่ถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้าง ในบางครั้งก็มาในรูปแบบของความท้าทายที่มาจากบุคคลอื่นเป็นคนสร้างขึ้นมา แล้วส่งผลกระทบต่อตัวเรา อีกเส้นทางหนึ่งของความท้าทายก็คือ มาจากความคิดของตัวเราเอง ที่สร้างเรื่องนั้นขึ้นมาด้วยตัวของเราเอง กลายเป็นว่าเราต้องมาพบเจอความท้าทายตามความคิดของเรา สรุปง่ายๆก็คือเราได้พบเจอความท้าทายตามความคิดของเรา ทุกความท้าทายมีเหตุจึงมีผล ณ ตอนนี้ไม่สำคัญว่าความท้าทายนั้นจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไร จากตัวเราหรือใครเป็นคนสร้างมาไม่สำคัญอีกต่อไปสำคัญที่ว่าเราจะก้าวข้ามความท้าทายนั้นได้อย่างไร และทำอย่างไรไม่ให้ตัวเราพบเจอกับความท้าทายซ้ำๆเดิมๆเหมือนเดิมอีก นี่คือสิ่งสำคัญ เพราะความท้าทายเกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นแล้ว เราไม่สามารถที่จะหยุดให้สิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว เลิกเกิดขึ้น ห้ามไม่ให้เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะเขาเกิดขึ้นแล้วเข้าใจครูไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าความท้าทายเกิดขึ้นก็รู้เท่าทันว่าโอเค ตอนนี้ชีวิตฉันเจอความท้าทายเรื่องนี้อยู่ ในตัวของมนุษย์เนี่ยเราพบเจอความท้าทายอยู่แล้ว แต่เพียงแค่ว่าความท้าทายนั้นบางเบา หรือเป็นความท้าทายที่หนักๆแตกต่างกันก็เท่านั้นเอง ความท้าทายที่บางเบา กับความท้าทายที่หนักๆแท้ที่จริงแล้วอยู่ที่สภาวะจิตภายในของเรา อยู่ในระดับสูงๆความท้าทายที่เข้ามาเนี่ยจะบางเบา ก็ยังเจออยู่ค่ะ แต่บางเบา ถ้าถามตัวครูว่าตอนนี้ครูเจอความท้าทายไหมใช่ค่ะยังเจออยู่ แต่ความท้าทายเหล่านั้นบางเบาไม่ได้หนักหน่วงเหมือนตอนที่สภาวะจิตอยู่เบื้องล่างอีกแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราปรารถนาที่จะให้ตัวเองเจอความท้าทายที่บางเบาขึ้นมาหน่อย ไม่หนักหน่วง ไม่อยู่เบื้องล่าง ปรับจากสภาวะจิตภายใน เริ่มที่จะมีความสุขเสียตั้งแต่วันนี้ ความสุขเป็นวิธีการง่ายที่สุดที่ทำให้จิตเรายกระดับ ความท้าทายหนักๆเขาอยู่เบื้องล่าง จิตของเราที่ยกระดับอยู่เบื้องบน เพราะฉะนั้นถ้าจะเจอความท้าทายบ้าง ความท้าทายเหล่านั้นจะบางเบานะคะจะบางเบาตามสภาวะภายในของเรา ในบางครั้งเราก็ยังงงๆว่าเอ๊ะนี่เหรอคือความท้าทาย เหมือนครูปัจจุบันเนี้ยครูก็ยังงงๆว่าเอ๊ะสิ่งนี้เหรอคือความท้าทาย แต่ถามว่าใช่ไหมก็ใช่แต่บางเบา บางเบาเพราะอะไร เพราะสภาวะจิตของเราไม่หนักหน่วง เบาๆลอยๆอยู่ข้างบน ด้วยความเป็นมนุษย์จะต้องเจอความท้าทาย แน่นอน แต่จะมาแบบบางเบา ความท้าทายมาจากไหนก็มาจากตัวเรานี่แหละ ความคิดของเราในอดีตกลายเป็นภาพในปัจจุบันก็เท่านั้นเอง ครูนำพาให้เข้าใจความท้าทายก่อน เราจะได้รู้เท่าทันว่าอ๋อความท้าทายแท้ที่จริงแล้วเป็นแบบนี้นี่เอง มีเหตุจึงมีผล เราอาจจะสร้างเหตุใดเอาไว้ในอดีตผลก็เลยเกิดขึ้นกับเราในปัจจุบันก็เท่านั้นเอง รู้ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้ว รู้เท่าทันต่อสิ่งนี้ก็เพียงพอแล้ว อย่าได้วิตกกังวล เพราะว่า ความวิตกกังวลที่มีต่อความท้าทายไม่ใช่ทางออกของความท้าทายแต่ยิ่งเชื้อเชิญความท้าทายให้อยู่กับเราและนำพาความท้าทายอื่นๆเข้ามาหาตัวเราเพราะฉะนั้นวิธีการที่ทำให้เราหลุดจากความท้าทายก็คือความสุขมาถึงวิธีการก้าวข้ามความท้าทายไม่ว่าตอนนี้จะเจอความท้าทายในรูปแบบใดก็แล้วแต่วิธีการก้าวข้ามเหมือนกันก็คือข้อที่1ตั้งคำถามต่อตัวเองว่าความท้าทายที่อยู่ตรงหน้าอยากให้จบอย่างไรครูให้โจทย์ให้เราตั้งคำถามต่อตัวเราเองว่าความท้าทายที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเราอยากที่จะให้จบแบบไหนกันแน่นะเพราะไม่อย่างนั้นเราจะหลงทางไปกับความท้าทายนั้นเราจะไหลไปตามสิ่งเร้าที่มากระตุ้นอารมณ์ของเราให้รู้สึกขุ่นมัวตามเหตุการณ์นั้นๆตามความท้าทายนั้นๆเราจึงจำเป็นจะต้องตั้งคำถามต่อตัวเองว่าโอเคความท้าทายนี้มาแล้วอยากให้จบอย่างไรเพื่อเป็นหลักให้เรายึดในการฝึกส่วนข้อที่2ฝึกคิดถึงฉากจบผลลัพธ์สุดท้ายของความท้าทายนั้นความท้าทายนี้เข้ามาผลลัพธ์สุดท้ายเราอยากให้จบแบบไหนคิดถึงผลลัพธ์สุดท้ายนี้เท่านั้นเช่นความท้าทายทางด้านการเงินเข้ามารู้เข้าใจว่ามาแล้วแล้วอยากให้จบอย่างไรตอนจบนั้นผลลัพธ์สุดท้ายเป็นยังไงคิดถึงผลลัพธ์สุดท้ายเท่านั้นผู้คนโดยส่วนมากเวลามีความท้าทายทางด้านการเงินเข้ามาไม่สามารถตั้งคำถามนี้ให้กับตัวเองได้ว่าต้องการให้จบอย่างไรเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนเพราะจิตใจขุ่นมัวไปตามสิ่งเร้ายิ่งอยู่ในสถานการณ์ที่บีบคั้นยิ่งจิตใจขุ่นมัวซึ่งแปลกไหมไม่ได้แปลกเป็นปกติของมนุษย์แต่ตอนนี้เรากำลังศึกษาเรื่องกฎแรงดึงดูดเราจึงจำเป็นจะต้องล่วงรู้เท่าทันต่อสิ่งนี้ครูจึงนำมาถ่ายทอดต่อทุกคนว่าเราต้องรู้เท่าทันต่อสิ่งนี้โอเคความท้าทายทางด้านการเงินมาแล้วอยากให้จบยังไงล่ะอยากให้ตอนจบตัวฉันมีเงินก้อนนึงไปคืนให้กับเขาใช่หรือไม่ถ้าใช่ก็ฝึกในข้อที่2ก็คือคิดถึงผลลัพธ์สุดท้ายผลลัพธ์สุดท้ายก็คือฉันถือเงินก้อนนี้แหละไปคืนให้กับเขาท่านนั้นทุกอย่างจบลงด้วยดีเป็นที่เรียบร้อยเราจำเป็นจะต้องฝึกในการคิดถึงผลลัพธ์สุดท้ายเพราะความคิดในปัจจุบันกำหนดอนาคตในข้อที่3นั้นจำเป็นจะต้องฝึกอย่างยิ่งทุกๆความท้าทายที่พบเจอเราไม่อาจที่จะก้าวข้ามได้เลยถ้าตัวเรายังอยู่ในคลื่นความถี่เดียวกันกับความท้าทายนั้นตัวเราความท้าทายอยู่ระดับเดียวกันเราก้าวข้ามไม่ได้นะคะเพราะพลังงานอยู่ในระดับเดียวกันจะดึงดูดเข้าหากันมีแต่จะดึงดูดดึงดูดดึงดูดความท้าทายเข้ามาถ้าปรารถนาที่จะก้าวข้ามความท้าทายทุกความท้าทายยกระดับพลังงานของตัวเองให้สูงขึ้นสักนิดด้วยการมีความสุขแล้วท้ายที่สุดตัวเราจะก้าวข้ามความท้าทายนี้ไปได้เพราะเราอยู่ที่สูงเปรียบเสมือนเรามองจากมุมมองที่อยู่บนยอดภูเขาเรากำลังยืนอยู่บนภูเขา เราเห็นวิวของจังหวัดนั้นๆของเมืองนั้นๆนี่ก็เหมือนกันเมื่อเราอยู่ที่สูงเราพบเจอนะคะเราเห็นทางออกทางแก้เต็มไปหมดเลยเพราะเราอยู่เหนือกว่าและความท้าทายเนี้ยเราก้าวข้ามไปได้เพราะเราสูงกว่าคนที่มีพลังงานสูงกว่าความท้าทายจึงจะก้าวข้ามความท้าทายนั้นได้ครูสรุปให้เพราะฉะนั้นวิธีก้าวข้ามทุกความท้าทายไม่ว่าตอนนี้จะเจอความท้าทายด้านการเงินการงานความรักสุขภาพใดๆก็แล้วแต่เราจำเป็นจะต้องทำตัวเองให้เหนือกว่าความท้าทายด้วยการนำพาตัวเองไปมีความสุขความสุขไม่ต้องมีเงื่อนไขสุขง่ายๆอะไรก็ได้ที่ทำให้เรามีความสุขจงนำพาตัวเองไปถ้ามีความสุขด้วยตัวเองไม่ได้ใครทำให้เรามีความสุขได้บ้างคนไหนที่อยู่ด้วยแล้วทำให้เรายิ้มจงพาตัวเองไปอยู่กับคนคนนั้นสถานที่ใดที่อยู่แล้วรู้สึกเงียบสงบมีความสุขจังเลยพาตัวเองไปอยู่ที่นั่นแค่นี้เราก็มีความสุขอยู่เหนือปัญหาความท้าทายนั้นแล้วในห้วงอารมณ์นี้แหละจะเกิดไอเดียจะมีผู้คนขันอาสาเข้ามาช่วยเหลือให้เราก้าวข้ามความท้าทายนั้นไปได้เพราะฉะนั้นครูสรุปอีกครั้งหนึ่งถ้าพบเจอความท้าทายอย่าไหลไปตามความท้าทายนั้นๆนะคะทุกคนจงตั้งคำถามกับตัวเองให้ได้ความท้าทายนี้ฉันอยากให้จบลงอย่างไรหลังจากนั้นก็ให้คิดถึงผลลัพธ์สุดท้ายนั้นบ่อยๆ และผลลัพธ์สุดท้ายนี่แหละจะเกิดขึ้นจริงกับตัวเรา อย่าลืมที่จะยกระดับพลังงานของตัวเองให้สูงเหนือกว่าความท้าทายเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเหนือกว่าความท้าทายเราจะออกมาได้จริงๆครูพูดจริงๆนะทุกคนเพราะว่าณวันที่ครูอยู่ในสภาวะเดียวความท้าทายนะทุกคนหนักหน่วงมากจริงๆคือเรื่องนี้ยังไม่จบเรื่องใหม่มาอีกแล้วว่าเรื่องนี้ยังไม่จบเอาเรื่องโน้นมาอีกแล้วว่าเรื่องนี้เพิ่งจบไปได้หายใจหายคอนิดนึงเอาเรื่องใหม่มาอีกแล้ววนอยู่แบบนี้จริงๆแต่เมื่อมาศึกษากฎแรงดึงดูดจึงได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าอ๋อ แท้ที่จริงแล้วอยู่ที่พลังงานฉันต้องมีพลังงานเหนือกว่าความท้าทายนั้นฉันจึงจะก้าวข้ามได้เป็นแบบนั้นจริงๆครูจึงมาถ่ายทอดให้กับพวกเราทุกคนได้เข้าใจในวันนี้ไม่ว่าจะเจอความท้าทายใดๆก็แล้วแต่ไม่ต้องกลัวทุกคนเจอความท้าทายเหมือนกันหมดเพราะความท้าทายคือสิ่งที่เราคิดถึงในอดีตคือสิ่งที่มีการสร้างจึงมีเหตุขึ้นมาทำให้เราพบเจอก็เท่านั้นเองรู้เข้าใจต่อสิ่งนี้แล้วไปต่อในเส้นทางของเราครูขอส่งพลังใจให้นะคะให้ทุกคนก้าวข้ามทุกความท้าทายไปได้ก้าวได้อย่างแน่นอนถ้าเรามีสภาวะจิตที่เหนือกว่าโอเคไหมคะ